คลาสรูมครูอ้อมาแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูอ้อจะพาเด็กๆไปฟังคำคล้องจองนะคะ ครอบครัวของฉันนะคะ จากใบงานภาษาไทยพาเพลิน เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ คุณปู่ คุณปู่ของฉัน ท่านนั้นใจดี พูดจาพาที เรานี้เคารพ คุณย่า ทุกวันคุณย่าทำอาหารดี ข้าวหวานมากมี อิ่มหมีพีมัน คุณตา คุณตาของฉัน ท่านนั้นสดใส แข็งแรงว่องไว นาไร่ท่านทำ คุณยาย คุณยายของเราชอบเล่านิทาน ให้ลูกให้หลานได้ฟังก่อนนอน คุณพ่อ คุณพ่อของฉัน ทุกวันทำกิน ทำสวนพรวนดิน พอกินพอมี คุณแม่ คุณแม่ของผม อบรมนิสัย ส่งเข้าเรียนไป ให้เป็นเด็กดี พี่ชาย ฉันมีพี่ชาย ร่างกายกำยำ ช่วยพ่อปักดำ ทำสวนไร่นา พี่สาว พี่สาวของฉัน ขยันทำงาน ปัดกวาดถูบ้าน เรือนชานน่านอน น้องสาว น้องสาวของฉัน เธอนั้นแก้มยุ้ย กินจนพุงพลุ้ย อ้วนท้วนแข็งแรง น้องชาย น้องชายของฉัน ทุกวันภาคเพียร ตื่นเช้าไปเรียน อ่านเขียนว่องไว ตัวฉัน ฉันเป็นนักเรียน ฝึกเขียนฝึกอ่าน เรียนรู้การงาน ที่บ้านชื่นชม